สบายดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง มื้อนี้ทิพย์กับทีมงานก็มาอยู่ที่วัดตะแลว มื้อนี้ที่ได้มาก็คือ มีปัจจัยมาจากต่างประเทศอีกพี่น้อง เพื่อที่จะสร้างศาลาโฮงธรรมหรือว่าหอแจกร่วมกับญาฐานทศเนาะ ซึ่งเงินเพิ่นก็มาหลายมื้อแล้วแหละพี่น้อง ตั้งแต่วันที่ 17 พู้นเนาะ แล้วก็ได้เป็นเงินกีบมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าหาก็ได้มา <laughs> เนื่องจากว่าบ่อยากเข้าวัดติดๆกันเนาะ ในคลิปหั้นนะพี่น้อง ก็เลยว่าหาก็มาเนาะ มาในมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะว่าตั้งแต่มื้อนั้นที่เฮามากับตอนนี้ช่างเพิ่นเฮ็ดเวียกไปฮอดไสแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นแบบยามแลงๆแล้วพี่น้อง โอ้ เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดต่อ เพิ่นหากะเทอันนี้แล้วเด้ เพิ่นหากะเทเสาแล้ว เพิ่นหากะเอาออกเด้นี่ เพราะว่ามื้อนั้นที่เฮามาหั้นบ่ทันได้เท คือว่าบ่ทันได้เท กำลังสิเทนี่แหละ ระวังตกเด้ นี่เนาะ ตอนนี้ช่างเพิ่นกำลังพักเที่ยงอยู่พี่น้อง เพิ่นบ่ทันได้เริ่มเวียก แต่ว่าก็คือแบบเดียวกับโฮงเฮียนแสงเจริญเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็สิแบบว่า ถ้ามื้อใดแดดก็ได้เฮ็ด ถ้ามื้อใดฝนตกก็ได้พักซี้นะ โอ้ อยากได้เด้เนาะดินนี่ <laughs> เฮาหาดินยังบ่ได้พี่น้อง มาถมอยู่หน้าเฮือนบ่อนที่มันสิเฮ็ดเป็นบ่อนแต่งกิน ซึ่งในการเดินทางครั้งนี้เนาะพี่น้อง เฮาก็จะตัดออก 300,000 เนาะ ปกตินี่มาวัดตะแลวเฮาจะตัด 200,000 แต่ครั้งก่อนเฮาตัดผิดตัด 100,000 เนาะ แต่ว่าครั้งก่อนแล้วไปแล้วก็แล้วเนาะ ครั้งนี้ก็จะตัดออก 300,000 300,000 นี่ก็คือมาที่วัดตะแลวนี่ แล้วก็ไปวัดโพนงามมื้อนั้น เพราะว่าปกติเฮาไปเวียกของแสงเจริญแล้วเฮาก็มาหั้นก็ได้ แต่ว่าเฮาได้กลับไปกลับมาเนาะ ก็เลยมีค่าใช้จ่าย ก็มาตัดในบ่วงนี่เป็น 300,000 เนาะ แล้วก็เมือก็สิไปวัดเมืองชนพร้อม ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ สำหรับหลวงตาเล็ก แล้วก็พ่อธนพล ซึ่งในครั้งนี้ก็จะตัดออกอีก 100,000 ก็จะเหลือ 400,000 เนาะ ซึ่งหลังจากตัดครั้งนี้ 300,000 แล้วก็จะยังเหลืออยู่ 100,000 กีบเนาะ เป็นบ่วงสุดท้าย <laughs> หรือว่าประมาณ 200 บาทเนาะ สำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากสนับสนุนเป็นค่าเดินทางของทีมงานก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ เพราะว่าช่วงนี้ยอดเงิน YouTube ก็ตกลงหลายพี่น้อง ยอดวิวก็ตกเนาะ แล้วก็เงินซัพพอร์ตก็บ่อยากบ่เข้าเนาะช่วงหลังนี้
แพนด้ามาพ้อหมู
บ่เข้ากันเนาะ
<laughs> หุ่นห้อยยังคือกันหมดต่างแต่หูตูบกับหูตั้งแล้วก็ต่างสี <laughs>
ตอนนี้ก็มาในวัดแล้วเนาะพี่น้อง โดยมื้อนี้แม่นมีปัจจัยมาเพิ่มเป็นพี่น้องของพ่อเฒ่าตุ้ยธีระวงศ์นั่นแหละ
โอ้ อยู่นี่
โดยเป็นพี่น้องกัน
เออ
โดยในครั้งก่อน ในครั้งนี้แม่นชื่อเพิ่นที่ว่าเพิ่นฝากมานี่แม่นครอบครัวปีซ่าอินทิสาร
โอ้ อินทิสา
โดยยะฐานฮู้บ่
ปีซา อินทิสา อยู่รัฐเดียวกันกับเพิ่น ฟลอ ฟิลาเดลเฟีย
ครอบครัวปีซ่า อินทิสาร และแม่พง อินทิสาร
แม่พง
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 โดย พร้อมด้วยลูกหลาน 300 ดอลลาร์ซึ่งได้เป็นเงินกีบได้อยู่ 5,778,000
778,000
โดย เบิดมีแต่ครอบครัวเดียว
ครอบครัวเดียวเนาะ
โดย
5,778,000 กีบ
จอยอย่าพาน้องไปสิแล้วป่าจะบ่อยากให้มานำมาแล้วซอฮะ
78,000 กีบโดยครบ 5,778,000
นี่ปัจจัยที่ครอบครัวพ่อปีซ่าอินทิสาร และกะแม่พงอินทิสาร พร้อมด้วยลูกหลาน เป็นจำนวนเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาอยู่300 ดอลลาร์ แต่ทิปได้มาเปลี่ยนเป็นเงินกีบ ได้ปัจจัยอยู่ 5,778,000 กีบ ได้มาน้อมถวายในการก่อสร้างหอแจกนี้ประธานก็ได้รับในวันนี้แล้วได้ด้วยบุญด้วยกุศลที่พ่อโยมปีศาอินทิสารและแม่พงอินทิสารพร้อมด้วยลูกหลานอยู่ที่อเมริกา มีศรัทธาฝากมาให้นางทิพย์ได้มาเปลี่ยนเป็นปัจจัยเป็นเงินกีบลาวเฮาได้จำนวนเงิน 5,778,000 กีบนี้พอได้มาหับเอาแล้วขอคุณแก้วสัมภการจงตะลงรักษารูปธรรมนามธรรมของพ่อปีซ่ากับแม่พงอินทิสารแม่นบ่
โดย
พร้อมด้วยลูกหลานที่อยู่ทางอเมริกาให้ได้รับความสุขความเจริญให้มีปัจจัยเป็นแก้วเป็นทิพย์เทวุตรักษาเทวดาเป็นผู้สุดช่วยในก็ต่อไปหากเป็นบาปรารถนาสิ่งใดหากความปรารถนาของพ่อโยมกับแม่โยมนั่นพร้อมด้วยลูกหลานนั่นที่เป็นศีลเป็นธรรมแล้วขอให้ความปรารถนานั้นคือกันก็ได้มาโมมาทานครั้งนี้นั้นขอให้แตกดอกออก พูนผลออกต่อไปอีกเด้อ ทางศาสตร์นี้และศาสตร์ต่อไปทางผู้นำมาถวายคือทิพย์พร้อมด้วย หมู่คณะนี้ได้มาฮอดแล้ว ขอให้เป็นทุนทรัพย์ทั้งในศาสตร์นี้และศาสตร์ต่อไป ที่อาตมาก็คือญาทานก็สิได้เอาไปประกอบส่วนสร้างให้ญาติโยมที่น้ำใจอันบริสุทธิ์ผุดผ่องนี้ให้ได้มากได้ผล ตามปรารถนา จนกว่าจะสำเร็จ ขอให้คุณเทพเจ้าเหล่าเทวาคุณพญาครุฑพญานาค พ่อนาโคแม่นาคีก็ได้คุ้มครองแก่ลูกหลานผู้อยู่ทางอเมริกาให้ได้รับโชคดีเด้อพร้อมด้วยทุกผู้ทุกคนพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวง อายุมั่นขวัญยืนโชคใส่ลำรวยดังพุทธคาถาพุทธเจ้าว่ายะถาวาริวหาปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังภาลัง เปตานาบุสาจากตาอุลลัลลาปะลัญจะภิกขุนามาโนปะตินังตุเมยิปุญญังปะทันตุ
สุ
อนุโมทนาเด้อสาธ
ขอต้องหอนขาต้องหอนเนี่ยค่ะ
ุ เอาบุญสู้ดวงลอยเด้อ จดแล้ว ได้จด <laughs> ได้แล้ว
เพิ่นสร้างเพิ่นก็เฮ็ดเวียกบ่ยะฐานบัดนี้
เฮ็ดอยู่
โอ้ เพิ่นหาก็เอาเสาออกบ่หาก็ตีแบบเอาแบบออก
เอาไปบอก
โอ้
เอาลงไปมันฮ้อนหลายมื้อนี้ก็โอ้ลำบากเขาเจ้าก็ได้
ฮ้อนแรงมัน
ฮ้อนแฮง เอา
เพิ่นเฮ็ดตัวใดสัตว์ต่อไปนี่ เทเสาขึ้นอีกบ่
ไม่แต่เทเสาขึ้นแล้วก็ถมแล้วก็เทเสาขึ้น
อ๋อ เทเสาขึ้น บ่ได้เทคานบ่
เทคือกัน
เทเสาก่อน
เทเสามันแล้วขึ้นจะก่อนเอาคานเน่งอันนี้
อ๋อ
แต่สังกะบ่อยู่ได้ลูกเอ้ยเฮ็ดตามสร้างอะไร
<laughs> โดย ยังดนอยู่เนาะโดย
ยังดน
ก็กราบลาเลยนะคะ
บุญคำบุญสู้ลูกเด้
โดยอย่าสิไปหลายบ่อน <laughs> โดย
อ บอกต่อกันอีก กันเพิ่นมีเพื่อนมีหมู่ก็ให้เพิ่นบอกต่อกันอีกตื่ม
โดย
ให้มากินมาทานนำ
สบายดีตอนค่ำอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงปลายเนาะและทิพย์ก็ได้ออกมาจากวัดตะแล้วแล้วก็มาที่วัดโนนสว่างเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าก่อนสิมาฮอดโนนสว่างนี่เราได้ออกไปโรงเรียนแสงเจริญแล้วจึงกลับมาเนาะ เพราะว่าทิพย์มีเวลาแต่มื้อนี้ก็เลยว่าค่ำก็ได้มาเนาะพี่น้องแล้วก็จึงสิกลับบ้านเตรียมตัวแล้วก็เดินทางมื้ออื่นเนาะ ซึ่ง ในวัดไต่นี่ก็คือวัดโนนสว่างไต่เนาะพี่น้องก็ได้มีเงินมาซึ่งเงินนี้เป็นเงินบ่วงเดียวกับที่ว่าไปถวายวัดตะแล้วเนาะพี่น้อง เป็นเงินที่เพิ่นส่งมาพร้อมเดียวกันเนาะ ก็คือมีพ่อเฒ่าตุย ถิลาวงศ์เนาะ หรือว่าครอบครัวพ่อเฒ่าตุย ถิลาวงศ์จาก USA คือกันพู้นแหละพี่น้อง เป็นจำนวนเงินก็คือ200ดอลลาร์เนาะ เพิ่นบอกว่า20ดอลลาร์นี่ให้จั่วอยู่ที่วัดบ้านเชียงหมหรือว่าวัดบ้านครูสำอาง ซึ่งก็ได้ฝากครูสำอางไปถวายเป็นเทียมห้อย20ดอลลาร์ได้อยู่385,000กีบ และก็180เพิ่นบอกว่าถวายที่วัดโนนสว่างใต้เนาะร่วมสร้างยอดโซฟานำกันเนาะ ซึ่ง180ดอลลาร์จะได้อยู่3,467,000กีบ ซึ่งก็ได้เตรียมมาเป็นเทียมหอยแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเด้อพี่น้อง เจ้าหน่อยยืนเบิ่งเนาะ รู้สึกว่าเจ้าหน่อยหลายๆพี่น้อง สงสัยเพิ่นมาบวชใหม่เนาะ คือว่าบ่เคยเห็นหน้าก็มีเนาะ แล้วก็สำหรับในนี้ก็คือยอดโซฟานั่นเองพี่น้อง อันนี้ก็คือสิแม่นเป็นทางขอก บ่ฮู้เอิ้นว่าแม่นหยังเนาะ หัวพญานาคว่าเพิ่นว่า บ่แน่ใจเนาะ ฮะ หูพญานาคบ่ โอ้งูหยังเกาะ <laughs> อันนี้แม่นงูพี่น้อง มี3อันบ่เนี่ย นี่แม่นงูเนาะ เพิ่นเอิ้นงูที่ก็บ่เข้าใจ บ่ฮู้ภาษาสางคือกันเนาะสำหรับทางวัด แล้วก็นี่ก็แม่นที่เพิ่นใส่ระหว่างยอดโซฟาแล้วก็ออกไปเด้ เป็นขั้นออกไป ทางข้าง แล้วก็อันนี้ก็แม่นยอดโซฟาของเราพี่น้อง 2 4 6 8 9 ตอนนี้สร้างเพิ่นได้รอออกมาแล้วก็ทาสีเคลือบเป็นเทียมหอยพี่น้อง ยังโอ้ยังบ่ทันแล้วยังติดแก้วอีก แม่นแน่นอนยังติดแก้วอีกพี่น้อง แล้วก็ทางพุ่นก็คือจะเป็น มื้อนั้น ดอกออนแลนด์ <laughs> ลืมเนาะมื้อนั้นสร้างเว้าให้ฟังนะพี่น้อง นี่แล้วก็อันนี้แม่นสำหรับตัวอย่างที่เพิ่นใส่เป็นยอดโซฟาให้เบิ่ง นี่ก็คือสำหรับเวียกยอดโซฟาอยู่ที่วัดโนนสว่างนั่นเองพี่น้อง แล้วก็สำหรับที่พี่น้องเห็นตัวที่ว่าดอกออนแลนด์ก็คือจะใส่แบบนี้เด้อพี่น้อง แต่ว่าใส่อยู่เทิงหลังคาพุ่นเนาะต่อจากยอดโซฟามา บัดนี้เราก็สิไปถวายเงินพี่น้องก็สิแบบฟ้าวๆแหน่หน่อยนึงเพราะว่าค่ำแล้ว <laughs> ย้านมืดก่อนเนาะ มีเด็กๆมาพร้อมพี่น้อง3,467,000 60 67มีครอบครัวพ่อเฒ่าตุย ถิลาวงศ์เพิ่นฝากมาหม้อยอดโซฟานำ180ดอลลาร์ได้อยู่3,467,000กีบ
เดี๋ยวสิถวาย นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัม
เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
พวกขนายทั้งหลาย
พวกคณะทั้งหลาย
หมายมีชื่อว่า
หมายมีชื่อว่า
ชื่อหยังแท้บ่
พ่อเฒ่าตุ้ย ธีระวงศ์พร้อมครอบครัว
เราคือ ภาษาไทย
คนเดียวเพิ่น โดย
เราคุยพร้อมครอบครัวได้ถวายเป็นปัจจัยเพื่อสร้างยอดช่อฟ้า
ได้ ถวายเป็นปัจจัย เพื่อสร้างยอโซฟา
เพื่ออุทิศไปถึงดวงวิญญาณ
เพื่ออุทิศไปถึงดวงวิญญาณ
ของสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ของสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และ ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
และผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ถ้าหากว่า
ถ้าหากว่า
ได้รับแล้ว
ได้รับแล้ว
ยังมีทุกข์
ยังมีทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าถึงสุขแล้ว
ถ้าถึงสุขแล้ว
ขอให้ถึงสุข
ขอให้ สุข
ยิ่งขึ้นไป
ถึงสุข ยิ่งขึ้นไป
ตราบต่อเฒ่า
ตราบต่อเฒ่า
เข้าสู่พระนิพพาน
เข้าสู่พระนิพพาน
ในอนาคตกาล
ในอนาคตกาล
กาลนานเถิด
สิ้นกาลนานเถิดสาธุ
สาธุ สาธุ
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 อนุโมทา
อนุโมทามิ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิสาธุ ยะถาวระหะปุระปริวันโนสุขัง ภาลังยะนามาทาสิเมอากาสิเมย สาธุ ก่อนอื่นก็ขออนุโมทนาบุญนำในบรรดาเจ้าภาพเจ้าศรัทธา เป็นต้นกับแมนพ่อเฒ่าตุ้ย USA หรือว่าอยู่สหรัฐเนาะได้ประกอบส่วน ในสร้างยอดโซฟาอยู่วัด โนนสว่างหรือว่าวัดโพธิ์ยาราม มีจำนวนเงินทั้งหมด180 ดอลลาร์สหรัฐเนาะ ก่อนอื่นก็ขออนุโมทนาบุญนำ ขอให้บุญคำบุญสู่อยู่ดีมีแห้ง สุขภาพเข้มแข็งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บให้มีแต่อายุวันนะสุขภละสุขสมหวังตลอดปีตลอดไป พรใดที่ประเสริฐพรใดที่ล้ำเลิศขอให้เกิดแก่ครอบครัวของท่าน ท่านเมื่อเช้าให้ไหลเข้ามาแรงเงินไหลเข้าเป็นนองทองไหลเข้าเป็นหาบ บาปอย่าสูญบุญแลนส่วนมวลบ่เศร้าเท่าบ่เป็นจ้าเถื่อเด้อสาธุ เอาอันนี้ก็แจ้งถึงศรัทธาญาติโยมเนาะ ผู้ที่อยากประกอบส่วนเป็นจตุปัจจัยเงินคำเพื่อสมทบทุนสร้างยอดโซฟา ที่วัดโพธิ์ยารามก็ขออนุโมทนาและเฮียนเชิญเจริญพรได้ เพราะว่าตอนนี้ก็กำลังกะเกียม ทายออกพรรษาแต่ว่าจะได้ยก ยอดโซฟา ที่วัดโพธิ์ยาราม ฉะนั้นจึงขอเฮียนเชิญเจริญพร บรรดาท่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ผู้ที่มีจิตใจอันเลื่อมใสศรัทธาอันเป็นกุศลทางอาตมาภาพครูบานนท์ดวงลาด พร้อมด้วยคณะสงฆ์วัดโพธิ์ยารามและก็พร้อมด้วยเฒ่าแก่แนวโฮมการจัดตั้งบ้าน โนนสว่างกับพร้อมเพียงเฮียงนากัน ได้สร้างยอดโซฟาขึ้น ก็เพื่อให้ วัดป่าศาสนาเจริญรุ่งเรือง งอกงามก็เป็นต้นก็อนุโมทนาบุญนำ แม่ออกทิพย์เนาะที่เป็นสะพานบุญให้ ที่แผ่พายใหญ่กว้าง ช่วยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สร้างยอดโซฟา ถ้าอาตมาภาพก็บ่มีสิ่งใดจะตอบบุญแทนคุณก็มีแต่คำอวยชัยให้พรให้ครอบครัว ของท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใด อันเป็นไปทางสอบประกอบโดยบุญกุศลเหล่านั้นจงสำเร็จสำเร็จทุกสิ่งทุกการเถิดสาธุ
ตอนนี้ก็สำเร็จภารกิจแล้วพี่น้องสำหรับเงินที่ว่าเพิ่นได้ฝากมาทั้งหมดเป็นอยู่500ดอลลาร์เนาะซึ่งแลกมาเป็นเงินกีบตั้งแต่วันที่17เนาะได้มาอยู่9,630,000ซึ่งได้ถวายอยู่วัดตะแล้วก็คือ5,778,000แล้วก็ได้ถวายให้จั่วหน่อยอยู่ที่วัดบ้านเชียงโฮมก็คือ385,000แล้วก็ถวายที่วัดโนนสว่างใต้3,467,000ก็พอดีครบเนาะสำหรับจำนวนเงินที่ว่าครอบครัวปีศาอินทิซานและแม่พงอินทิซานพร้อมด้วยลูกหลานและก็พ่อเฒ่าตุ้ยได้ฝากมาก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอายุมั่นขวัญยืนการกุงเงินเดินทางไว้ใส่ก็ขอให้ปลอดภัยแล้วคลิปนี้ทิพย์ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี